โอเคครับทุกคนระดับ Hard เนาะ รอบนี้เนี่ยจะยากขึ้นมาสุดๆเลยแหละโอเคครับทุกคนมาหาพร้อมผมกันเลยดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าผมเริ่มหันซ้ายหันขวามองดูแล้วนะแต่ไม่มีอันไหนเนี่ยโผล่มาเลยแฮะหรือว่ามันจะยากจริงๆอ๋อแล้วไงผมเจอแล้วอันนึงมันอยู่ด้านบน อะไรนะคลับบุ๊คครับทุกคน เดี๋ยวนะแล้วผมจะขึ้นไปเอายังไงเนี่ยสงสัยเราคงต้องใช้บันไดครับทุกคน มันอยู่สูงเนาะเราก็ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปดีกว่า ไม่สิหรือเราจะใช้บันไดในอาคารก็ได้แต่ผมใช้บันไดนี้กว่าขี้เกียจเดินไปละ <laughs> แต่ปีนมันเหนื่อยกว่าไม่ใช่หรอ <laughs> ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนเห็นมันน้ำพุไหมผมเห็นแล้วโอ้โหผมพลาดสายตาไปได้ไงเนี่ยมันอยู่บนนี้โอเคครับทุกคนเก็บกันเลย โอเคขึ้นยากอยู่นะเนี่ย ได้แล้วครับทุกคนสุดยอดตอนนี้เนี่ยเราเก็บไปได้2อัน <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วบนปล่องไฟครับทุกคนในร้านอาหาร Dinner Time นะครับทุกคนร้านอาหารที่มันอยู่แถว สนามบินนะครับทุกคนบนปล่องไฟเนี่ยจะมีไข่สีเขียวอยู่เนาะอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่าเราเห็นสีเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวนะขึ้นไปยังไงดีเนี่ย โอเคโอเค ช้าๆทุกคน เอ้ยเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่โอเครอบนี้ได้แล้วครับทุกคนไข่ใบที่3ครับทุกคนเป็นของผมโอเคครับอันที่3เนี่ยอยู่บนปล่องไฟเนาะ เราไปหาที่ไหนต่อดีเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวทุกคนเห็นไหมบนบันจี้จัมป์มีลูกไม่ใช่ <laughs> จะเห็นเป็นลูกโป่ง <laughs> มีไข่เฮ้ยเดี๋ยวน้ำในน้ำมีอันนึง ไม่เนียนดีเนี่ยมันเป็นสีเหลืองถ้ามันเป็นสีฟ้านี่คือน่าจะพลาดสายตาแหละ <laughs> โอเคครับทุกคนผมมีอีกอันนึงแล้วมันอยู่บนเครื่องเล่นเด็ก เดี๋ยวเราไปหาด้านล่างดีกว่า Subway ผมว่ามันต้องแอบอยู่ชัวร์ อ้าวไม่มีแฮะเอาอะไรเนี่ยไม่มีเฉยเอ้ยอะไรแดงๆกันนะ แหมเจ้าไข่น้อยไม่เนียนแล้วเฟ้ย <laughs> เอ้ยไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่ง <laughs> ยังจะมีกระจิกกระใจมานั่งอีกเอ้ยทุกคนครับเห็นอะไรบนนั้นไหมมีสีฟ้าอยู่มันผิดแปลกไปจากเดิมนะครับเนี่ยผมว่านะโอเคครับทุกคนเอาเลย ฮึบเฮ้ยผมเตี้ย <laughs> ผมต้องใช้บันไดช่วยโอ้กลับมาอีกครั้งกับที่สนามเด็กเล่นครับทุกคนรอบนี้เนี่ยผมไม่ปล่อยไว้แน่ไอ้เจ้าสีม่วง โอเค มาแอบอะไรตรงนี้จ๊ะ ได้ทั้งหมด8อันนะครับทุกคนตอนนี้ในนี้ผมคิดว่าน่าจะมีนะเฮ้ยนี่ไงมันแอบอยู่ตรงเคาน์เตอร์พอดีเลยครับทุกคนตอนนี้เราได้9อันแล้วเนาะ โรงเรียนผมว่าโรงเรียนมันต้องมีเยอะแน่เลยครับทุกคน คิดเหมือนผมไหมอะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนกันหมดเนี่ย ไอ้เจ้าไข่น้อยไปแอบที่ไหนกัน สนามบาสมีหรือเปล่านะเฮ้ยนี่ไง <laughs> อุ้ยไปแอบอะไรบนนั้นน่ะ
จับฉันไม่ได้หรอกฉันอยู่ด้านบน
เฮ้ยเกมว่าฉันเตี้ยแล้วฉันคิดว่าฉันขึ้นไม่ได้เหรอ <laughs> ฉันขึ้นได้เฟยบนหลังคาสถานีตำรวจครับทุกคนมีเจ้าไข่สีฟ้าเนี่ย หลบอยู่ ง่ายได้ครับทุกคนง่ายได้ มาต่อกันที่โรงพยาบาลดีกว่าครับทุกคนผมว่าโรงพยาบาลเนี่ยกว้างขนาดนี้เนี่ยน่าจะมีไข่อยู่แล้วมั้ง ห้องเอ็กซเรย์ไม่มีแฮะ ห้องเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ไข่สีม่วง <laughs> ในโรงเรียนฉันพลาดไปได้ไงเนี่ยไม่ได้การแล้วครับทุกคนผมร่าสายตาไปโอ๊ยอายคนอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสิแล้วโรงพยาบาลมันจะมีจริงๆเหรอเนี่ย ห้องเด็กมีไหมอะห้องเด็กก็ไม่มีครับทุกคน ไข่มันไปอยู่ไหนกันนะเฮ้ยเดี๋ยว
แหมตัวเองก็ไปอยู่อะไรบนนั้นล่ะจ๊ะ
นี่ไงทุกคน เจอมาได้อีกตัวต้นเรื่อง <laughs> เอ้ย เฮ้ย นี่แน่เจอแกแล้วไอ้บ้าเอ้ย เอ๊ร้านน้ำบนนี้มีหรือเปล่านะ ไม่มีแฮะร้านซักรีดอะลองหาดูก่อนเอ้ยนี่ไง โอเคครับทุกคนร้านซักรีดเนี่ยมีหนึ่งอันนะครับทุกคนอยู่ตรงหน้าประตูเนาะ ผมว่าไอ้พวกร้านอาหารเนี่ยโอเคนี่ไงเจอแล้วเฮ้ยนี่แน่แกเป็นของฉัน <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาร้านอื่นกันดีกว่าเนาะ ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าจะมีหรือเปล่า อุ๊ยนี่ไงเจอแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันขอหาตรงนี้เพื่อความชัวร์ซะก่อน โอเคครับทุกคนน่าจะ ไม่มีแหละมั้ง มันไม่น่าจะมี2อันภายในร้านแคบๆหรอก เฮ้ย พิพิธภัณฑ์ตั้งใหญ่ตั้งโตเนี่ยฉันจะหาเจอไหมนะ เดี๋ยวสิ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ ห้องสุดท้ายแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
มาทำอะไรวันนี้จ๊ะ
ว้าเกือบจะเนียนแล้วเชียว
ไม่เนียนไม่เนียนไปเล่นมาใหม่ อันที่18ครับทุกคน มันอยู่ตรงนี้เนาะโอเค มันเป็นอะไรอะเขาเรียกมันเป็นโซนแบบว่าทางด้านหลัง ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอะครับทุกคนแล้วก็มันเป็นทางขึ้นแบบว่าทางขึ้นหมู่บ้านอะ และคือผมจะบอกอะไรให้นะว่าผมเนี่ยพลาดไปแล้วครับทุกคนมีคนบอกผมมานะว่าในห้องน้ำของเรียนเนี่ยมันมีไข่ด้วย <laughs> ซึ่งเป็นห้องน้ำหญิงซะด้วยอุ้ยตายแล้วตัวเอง <laughs> อุ้ยตายแล้วใครเข้าห้องน้ำหญิงไม่มีค่ะ <laughs> ไม่ <laughs> ในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนสตูดิโอเนี่ยก็มีไข่เหมือนกันเนาะรู้สึกว่ามันจะอยู่ตรงนี้เนาะโอเค ฮึบ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราได้มา 20 อันแล้วเนาะ ร้านสำหรับการใช้บริการล้างรถเนี่ยก็มีเหมือนกัน ตรงนี้ครับทุกคนตรงซอกตรงนี้เนาะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราเหลือแค่อีก 4 อันเท่านั้นเนาะ ภารกิจในการหาไข่ระดับยากของเราเนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว และก็ตรงนี้ครับทุกคนที่มีไข่เนาะก็จะอยู่ในสถานี station ของ ชื่ออะไรแล้ววะจำไม่ได้ Black Walk ครับทุกคนที่มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นตรานกบินอะ สถานีนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนมีคนบอกผมมาอีกแล้วนะว่ามันมีในนี้ด้วย โมเทล
อยู่ไหนกันนะนี่ไง เอ้ยโหยฉันก็หามาแล้วรอบนึงไม่เจอ ไปแอบอยู่บนประตูบ้าเอ้ย
แล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนเป็นที่รับเนาะบริเวณสุสาน
ว้า
ตรงนี้ครับทุกคนตรงนี้ตรงที่มอเตอร์ไซค์ Tapthai จุ่มลงไปเนี่ยเห็นไหมสังเกตเมื่อกี้ไหมจาก23เนี่ยกลายเป็น24ไข่มันอยู่ในนี้ครับทุกคนเหลืออีกเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นครับทุกคนเราก็จะสำเร็จ challenge นี้แล้วและอันสุดท้ายครับทุกคนอยู่บนนี้เนาะร้านขายอาหารที่มันอยู่บนร้านบอร์ดเกมครับทุกคนอยู่ตรงประตูด้านบนเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็สำเร็จ challenge แล้วเนาะ challenge รถม่วง เหนื่อยโคตรโคตรกว่าจะหาเจอโอเคครับทุกคนนี่ก็จะเป็นของรางวัลที่เราเนี่ยได้จากการทำ challenge ยากนะครับทุกคน challenge ระดับ hard เนาะเป็นรถคันสีม่วงเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปลี่ยนสีอ่ะมันเป็นรถคันที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับทุกคนก็รู้สึกว่ามันจะนั่งได้4คนเนาะ คือแบบ มันจะเหมือนกับคันระดับ medium เลยแต่ว่ามันจะนั่งได้หลายคนกว่า โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปของการหาไข่ที่แบบว่าเป็นแบบเหรียญตราของ The Hunt จริงๆนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาติดตามกันที่คลิปต่อไปนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้เนี่ยขอจบเพียงเท่านี้ครับทุกคนโอเคครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทุกคนกด subscribe ให้ผมยังอ่ะ ยังไม่กดใช่ไหมอ่ะ ถ้างั้นก็ฝากรบกวนไปกดให้หน่อยเถอะนะครับนะผมขอ ถือว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่ของผม แล้วก็ผมด้วย โอเคครับทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมเนี่ยก็ยังมีวิดีโออีกมากมายนะครับให้ทุกคนได้รับชมกัน และก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยอยากมีอะไรแบบว่าพูดคุยกันเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาสนทนากันได้นะครับทุกคนลิงก์ Discord เนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ผมไปละ